สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มรักหม้อแปลงไม่แกล้งใครครับ สังกัดแผนกมิเตอร์หม้อแปลงกฟลชหนึ่งครับ มากับนวัตกรรมชุดทดสอบความเป็นฉนวนของขดลวดหม้อแปลงครับ
กลุ่มรักหม้อแปลงไม่ชอบแกงใคร แผนกมิเตอร์และหม้อแปลงกองบริการลูกค้า กฟฉหนึ่ง นวัตกรรม ชุดทดสอบสภาพความเป็นฉนวนขดลวดหม้อแปลง แนะนำวงจรและการใช้งาน ชุดทดสอบหม้อแปลงชุดนี้มีต้นแบบมาจากวงจรของกองมิเตอร์ ที่ช่วยให้การไฟฟ้าหน้างานที่ไม่มีเครื่องมือ Turn Ratio Tester ใช้ทดสอบการชำรุดของขดลวดหม้อแปลง ผมม.จึงได้ทำเป็นชุดมาตรฐานเพื่อใช้งานคัดแยกหม้อแปลงชำรุดในเขตกฟฉหนึ่ง โดยมีหลักการทำงานดังนี้ หนึ่ง ถ้าขดลวดชำรุด หมายถึงมีการลัดวงจรเกิดขึ้นในหม้อแปลง เมื่อมีกระแสและแรงดันจะเกิดกระแสเกิน เซอร์กิตเบรกเกอร์จะตัดวงจร สอง ชุดทดสอบประกอบด้วยเบรกเกอร์และหลอดไฟแสดงสถานะ พร้อมแสดงขนาดของแรงดันและกระแส สาม การใช้งานวงจร วงจรการทำงาน มีด้านจ่ายแรงดัน แหล่งจ่าย แบ่งเป็นชุดทดสอบ หนึ่ง เฟส และชุดทดสอบ สาม เฟส และด้านที่ไปเชื่อมต่อกับขดลวดหม้อแปลง ฟังก์ชันการใช้งานชุดทดสอบการตรวจสอบหม้อแปลง การหาค่าเรทิโอหม้อแปลง การตรวจสอบขดลวดหม้อแปลง การหาความแน่นของขั้วหม้อแปลง ขั้นตอนการตรวจสอบหม้อแปลง สาม เฟส การหาค่าเรทิโอหม้อแปลง สาม เฟส จ่ายไฟเข้าขั้วด้านแรงสูง แล้ววัดแรงดันด้านแรงต่ำ ขั้นตอนการใช้ชุดทดสอบ ปิดวงจรเบรกเกอร์ทุกตัวก่อนเชื่อมต่อแหล่งจ่ายเพื่อความปลอดภัย หนึ่ง ต่อวงจรด้าน Input กับแหล่งจ่าย สอง เริ่มทดสอบ On เบรกเกอร์ด้าน Output ทุกตัว On เบรกเกอร์ด้าน Input Source แหล่งจ่ายเพื่อทดสอบ ป้อนแรงดันด้านแรงต่ำ สี่ร้อย โวลต์ อย่าเข้าใกล้ด้านแรงสูงของหม้อแปลง เพราะมีไฟแรงสูง ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที หากขดลวดช็อต turn เบรกเกอร์ด้าน Output จะทริป ชมวิดีโอเฟส A มีการช็อต ทำให้เบรกเกอร์ทริป ลัดวงจรด้านแรงต่ำของหม้อแปลง หนึ่ง เริ่มทดสอบ สอง ต่อแหล่งจ่ายเข้ากับขั้วด้านแรงสูงของหม้อแปลง ป้อนแรงดัน สี่ร้อย โวลต์เข้าด้านแรงสูง ระบบ ยี่สิบสอง เค วี on เบรกเกอร์ด้าน output ทุกตัว on เบรกเกอร์ด้าน input source แหล่งจ่ายเพื่อทดสอบ วัดค่ากระแสด้านแรงต่ำที่ทำการช็อตขั้ว ใช้คลิปแอมป์วัดกระแสด้านแรงต่ำ กระแสจะต้องได้เท่าหรือใกล้เคียงกันทุกเฟส ถ้าเฟสใดไม่มีกระแส แสดงว่าเฟสนั้นสายอาจหลุดหรือขั้วขันไม่แน่น
Wave Beats Music.
กลุ่มรักหม้อแปลงไม่ชอบแกงไข่ ขอขอบคุณค่ะ